มาสวัสดีครับน้องครับ ออเดอร์แรกของวันเลยนะครับ วันนี้พี่ไอมาตอนบ่ายสามครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์ตรงนี้สักสองออเดอร์ ด้วยการใช้ indicator นะครับ คอร์สอินดี้เข้มเป็นคอร์สวิดีโอนะครับที่ พูดคุยเกี่ยวกับ จุดเข้าออเดอร์นะครับของ การใช้ อาร์ เอส ไอ ดูการเกิด Divergence แล้วก็ Stochastic นะครับ ดูจังหวะการกลับตัว นะฮะ น้องๆหลายๆคนนะ ตอนนี้เรียนรู้อยู่ในคอร์สอินดี้เข้มนะครับ ก็พี่ไอจะเปิด เทรดสดนะครับ ใน ในคอร์สอินดี้เข้มมันเป็นเหมือนภาคทฤษฎีนะครับ พี่ไอจะเปิดเทรดสดวันที่หกนี้นะครับ ซึ่งเดินทางมาถึงซีซั่นที่หกแล้วนะครับ คนที่ สอบถามกันเข้ามาแล้วก็พลาดจากการเทรดในห้าซีซั่นที่ผ่านมาก็ อ่าอันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะที่เราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ห่างหายกันไปประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆแล้วที่พี่ไอไม่ได้ไม่ได้เทรดสด นะฮะ โอเคนะครับ วันที่ห้านะครับ วันที่ห้าเมษายนนะครับ วันนี้วันที่วันนี้วันที่อะไร วันที่หนึ่งหรือยัง เอาวันนี้วันสิ้นเดือนนะครับ ยังไม่ยังไม่วันที่หนึ่ง ก็เดี๋ยววันที่ห้า ฮะวันนี้หวยออกแล้วเนาะอ๋อวันนี้วันหวยออกแล้วนะครับ วันที่หนึ่งแล้วนะฮะ หลงวันหลงคืนนะครับ เดี๋ยว มีเวลาอีกห้าวันนะ ใครที่สนใจจะเรียนรู้ก็ทักมาพี่ไอกำลังเลื่อนดูนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีจังหวะที่จะ เข้าออเดอร์ไหมนะครับ น้องที่เข้ามาเรียนใหม่นะ เข้ามาเรียนใหม่การเข้าออเดอร์ด้วย indicator นะ อ่าก็ดูจากอินดี้เข้มส่วนไอ การเข้าออเดอร์ที่ แนวเส้น grid แล้วก็เรื่องของการ follow trend มันต้องต้องเป็นเทรนแข็งแข็งเทรนชัดๆนะครับ เทรนไหลๆ เข้าออเดอร์หลังการพักตัวน้องๆก็ไปดูใน อีกคอร์สหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ใครสมัคร อินดี้เข้ม พี ไอ ก็ ให้สิทธิ์ในการเข้าร่วมในเรื่องของ follow trend ด้วยนะครับ Grid System นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตรงนี้ อืมตรงนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่า อืมช้านะฮะพี่ไอไม่ไม่ทันนะครับ มันทะลุแนวเส้น grid ไปพี่ไออ่าลงมา reject ที่แนวเส้น grid พี่ไอจะกดเข้า order buy มันไม่ทันนะฮะ อืมน่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรมัวแต่โม้อยู่นะครับ อ่ะ ก็พลาดโอกาสไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่านานเกินไปเดี๋ยวพี่ไอใช้ speed เอานะครับ อันนี้เทรนขาขึ้นแข็งๆนะครับน้อง แต่ด้านบนนี้มีแนวเส้นกิจนะครับ เป็นบริเวณแนวต้านนะครับ ต้องระวังดีๆนะฮะ นี่นะครับ พี่ไอกดเข้า order buy ก็แล้วกันนะครับ กราฟมันเป็นเทรนขาขึ้นอย่างที่บอกแท่งก่อนหน้าค่อนข้างที่จะแข็งแรงเป็นแท่งแรงซื้อนะครับ แล้วก็ ยังมีพื้นที่ก่อนที่จะวิ่งถึงแนวต้านนะครับ กราฟย่อลงมาหาเส้น เอส สาม นะครับ เกิด rejection นิดนึงพี่ไอกดเข้า order buy นะ อันนี้ไม่ได้เข้าโดย โดยอะไรล่ะ โดย indicator นะครับ อันนี้เข้าตามแรงนะครับ ตามแรงตามเทรนนะครับ อันนี้อยู่ในคอร์สวิดีโอนะ ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่อินดี้เข้มนะ เป็นคอร์สวิดีโออันแรกนะครับ ที่น้องๆเข้าไปเรียนรู้อยู่ ความรู้ทั้งหลายเรามาปรับใช้ได้นะครับ ในแต่ละสถานการณ์นะครับน้อง เราต้องดูนะฮะว่า กราฟแต่ละรูปแบบนะฮะเหมาะที่จะ เหมาะที่จะใช้ ความรู้ชุดไหนนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะฮะ ก็โอเค win ไปหนึ่งก่อน นี้เลือกคู่เงินซ้อนกันไว้ อ่ะ ไม่เป็นไร นะครับ เอาอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ อันนี้เป็นออเดอร์แรกของวันนะครับ ออเดอร์แรกของวัน ประเดิมเลยนะครับ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์ครับ ใช้เวลาไปนานพอสมควรเลยทีเดียว ขึ้นแข็งแข็งไหลๆแบบนี้ ถ้าน้องจะเข้าออเดอร์น้องต้องรอให้มันเกิดการพักตัวก่อนนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่า indicator มันแจ้งนะครับ ตอนนี้ว่ามันอยู่ในส่วนของ overbought แล้วนะครับ มันอาจจะไม่ไปต่อ มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวลงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอกราฟที่มันกักกักลักษณะนี้นะครับ เราอาจจะ ปล่อยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ทิ้งไปเลย อ่ะพี่ขอขยับดูอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะฮะ ใช้เวลานานเกินไปแล้วนะครับ อืม ครับ เดินไม่ค่อยมี volume เท่าไหร่นะฮะ เดินนิ่งๆ เอื่อยๆ ยังมองไม่ออกนะครับตอนนี้นะ อ่า เนี่ยเลือก เราไปรอกราฟผิดคู่มันก็จะเสียโอกาสแบบนี้นะครับ แท่งนี้เกิด divergence นะครับ แล้วก็ ถ้ารออยู่คู่นี้นี่ออเดอร์นี้ได้แน่ๆนะครับ กระชากราคาขึ้นไปเกิด divergence กับตำแหน่งนี้นะฮะ อืม นะครับ นี่แหละครับ เราเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นพลาดโอกาสไป
ดูดิ คนที่ก็มาก่อนให้อีก
อืม
แบะแล้ว
ยังนะครับ พี่ไอใช้เวลานานเกินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้ากราฟขึ้นไป reject ที่แนวเส้น grid พี่ไอจะเข้า order sell นะฮะ แต่ถ้าเปิดแล้วลงเลย อืม แหมมันน่าลงต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปหาแนวเส้น grid แล้ว reject จะสวยมากนะครับออเดอร์นี้ อืม พี่ไอว่ามันมีโอกาสลงต่อค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวจะรอสักนิดนึง รอราคานะครับ Sto ตัดแล้วนะครับ อ่า เอส สาม เอส ห้า confirm แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทะลุแนวกลับลงมา มันค่อนข้างห่างจาก เอส สาม เอส ห้า น้องๆ แล้วกราฟตอนนี้มันนิ่งมากนะครับ มันไม่ยอม มันไม่ยอม อ่า ขึ้นไปให้เราเข้าออเดอร์นะฮะ มันลงตามที่เราคาดการณ์นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จุดเข้าก็หวาดเสียวนะครับ เพราะว่าแท่งเนี้ย ค่อนข้างที่จะห่างพอสมควร นะฮะ มันมีความเสี่ยงอ่ะ เพราะฉะนั้น นะครับ เราก็ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ นะครับ อืม แหมพี่ไอมองดูแล้วค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแล้ว ถ้าจะเข้า ออเดอร์ sell ตามนี่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแล้วนะฮะ ตอนนี้ พลาดโอกาสไปหนึ่งแท่งก็จะไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ น้องๆที่เข้าอยู่ในร่วม เทรดสดกับพี่ไอนี่จะรู้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ในออเดอร์ เนี้ย พี่ไอก็จะปล่อยเลยจะไม่ตามนะฮะ อ่ะ ขอขยับหนีก็แล้วกันนะครับ ใช้เวลาไปไม่แน่ใจว่า ถึงสิบน่าจะสิบนาทีไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้นะครับน้อง ไม่ได้อย่าอย่าฝืนนะฮะ อ่า มันไม่ไม่ไม่ครบองค์ประกอบอะไรสักอย่างนะครับ แม่
ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจ
อ่ะ ถ้าลงกระชากลงมาอีกสักแท่งหนึ่งนี่จะเข้า order buy นะฮะ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามี
ทิ้งไส้อย่างนี้ไม่ได้ครับ ทิ้งไส้แบบนี้ก็ต้องรออีกแท่งหนึ่งนะฮะ ยังมีโอกาสลงต่อได้อีกแท่งหนึ่งครับ อ่ามาครับอ่าแม่ดูนะครับ ดู กราฟค่อนข้างกวนประสาทเลยนะฮะ พี่ไอกะให้มันรอลงมาอีกสักแท่งหนึ่งนะฮะ ลงมาถึงครับ แต่ว่าถูกแรงซื้อนะครับ ดันสวนขึ้นไปแรงเลยนะฮะ อืม นานเกินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีจังหวะเลยนะฮะ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำดูแลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว
กระชากราคาลงมา น่าจะสุดทาง น่าจะเต็มกรอบราคามันแล้วนะครับ
ไหน แต่หั
เนี่ยกดเข้า order buy ครับ เกิด divergence ชัดเจนนะครับ กดเข้า order buy ไปแล้วอ่ะมาดูกันว่า order ที่สองของวันจะเป็นยังไงนะฮะ แท่งนี้เป็นแท่งกระชากราคาลงมานะครับ แล้วก็มาเต็มกรอบราคาเส้นสีฟ้าที่พี่ไอตีไว้นี่นะฮะ
คืนที่หลงทางวันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้ง เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน
ยังพอมีเวลานะครับ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมนะครับ
ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยไปแบบหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจุดเข้า เปิดแท่งพี่ไอกดเลยไม่ได้รอราคานะครับ ไม่ได้รอราคาเพราะว่าเห็นมันปิดตันนะครับก็ชนะไปครับสองออเดอร์รวดนะครับหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับออเดอร์ที่สองนะครับลากันไปเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจทักมาก็แล้วกันนะครับ อันนี้เข้าตามเทคนิคตามรูปแบบเลยนะครับ ไม่ได้อ่าถ้าเกิดเราอ่านแรงซื้อแรงขายเนี่ยแท่งนี้เราจะมองว่าแรงขายแข็งแรงมากๆ เราจะไม่กล้าเข้า order buy เด็ดขาดนะครับ แต่เนี้ย indicator มันแจ้งนะครับว่ามันสุดทางมันแล้วนะครับ มันไปต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องมีการปรับราคาก่อนนะครับ ก็ลากันไปเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม